คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับปอบอีกเช่นเคย โดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบุรี และเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็เริ่มขึ้นเมื่ออยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เจ้าของเรื่องกำลังเดินทางไปโรงเรียนกับพวกน้องๆ เธอดันไปเจอเข้ากับคุณลุงที่มีอาการอิดโรย เนื้อตัวซูบผอมจนดูน่ากลัว แถมเธอยังไม่เคยคุ้นหน้าค่าตาคุณลุงคนนี้มาก่อน และหลังจากการพบกันในวันนั้น ชาวบ้านในละแวกเดียวกันก็เริ่มล้มตายด้วยอาการแปลกๆ จนเธอเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าสาเหตุการตายของชาวบ้าน จะมาจากคุณลุงแปลกหน้าที่เธอพบเจอในวันนั้นหรือเปล่า กับเรื่องที่มีชื่อว่า หมู่บ้านนี้มีปอบ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณหนู ซึ่งเธอได้ส่งเรื่องนี้เข้ามาทางอีเมลเล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยประสบการณ์ดังกล่าวที่คุณหนูส่งเข้ามาเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่เธอได้ไปรับฟังต่อมาจากป้าเทียน ซึ่งก็เป็นป้าแท้ๆของเธอเองนั่นแหละครับ และผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2538 หรือราวๆ 30 ปีที่ผ่านมา ในตอนนั้นป้าเทียนยังเป็นเด็กสาวที่อยู่ในวัย 17-18 ปี ป้าเทียนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถบชนบทของจังหวัดเพชรบุรี ครอบครัวของเธอเป็นชาวไร่ชาวนา แม้จะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก แต่ก็ถือว่าฐานะดีเมื่อเทียบกับคนอื่นๆในหมู่บ้าน เนื่องจากครอบครัวของป้าเทียนมีที่นาอยู่เยอะทำให้พ่อและแม่สามารถส่งป้าเทียนเรียนจนจบมศ.5 ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในยุคก่อน หากว่าครอบครัวนั้นไม่ได้มีเงินทุนในระดับหนึ่ง และเรื่องทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นในช่วงที่ป้ากำลังเรียนอยู่ชั้นมศ.5 นี่แหละครับ ในตอนนั้นป้าเทียนมีน้องอยู่2คน น้องสาวคนกลางจะเรียนอยู่มศ.4 และน้องชายคนเล็กจะเรียนอยู่ที่มศ. 2 ในทุกเช้าทั้ง3คนจะต้องเดินผ่านหมู่บ้านข้างๆเพื่อไปรอขึ้นรถรับส่งนักเรียนเนื่องจากหมู่บ้านของพวกเขาอยู่ห่างจากถนนถึง4กิโลเมตรและแม้ว่าระยะทางจะห่างไกลแต่เด็กๆในยุคนั้นก็มองว่าเป็นเรื่องปกติ การเดินทางบนถนนดินแดงเล็กๆมีร่มไม้คอยให้ร่มเงาตลอดทั้งเส้นทางทำให้การเดินทางไปโรงเรียนในแต่ละวันไม่ได้รู้สึกเหนื่อยล้าหรือว่าทรมานแต่มันกลับเต็มไปด้วยความสนุกสนานเสียด้วยซ้ำเพราะระหว่างทางก็มีทั้งเพื่อนๆที่เดินมาสมทบ บางครั้งถ้าหิวก็สามารถเก็บผลไม้ป่าริมทางกินได้แก้หิว ในช่วงที่เกิดเรื่องป้าเทียนจำได้แม่นว่ามันอยู่ในช่วงฤดูฝนอากาศรอบหมู่บ้านมีความชื้นและเย็นสบายทางป้าเทียนกับน้องๆก็ถือร่มติดตัวไปตามปกติเพื่อเดินไปรอขึ้นรถรับส่งอยู่ที่หมู่บ้านข้างๆและเมื่อเดินผ่านหมู่บ้านแรกพวกเธอก็เจอเข้ากับเด็กกลุ่มหนึ่งที่เดินมาเป็นเพื่อนร่วมทางไปด้วยกัน แม้จะไม่ได้สนิทสนมกันมากนักแต่ก็มีพูดคุยบ้างระหว่างทางเด็กกลุ่มนี้เดินอยู่ข้างหลังพวกเธอไม่กี่เมตรบรรยากาศรอบตัวดูเป็นปกติหมดจนกระทั่งมีเสียงตะโกนดังขึ้นจากกลุ่มเด็กเหล่านั้นว่าทุกคนวิ่งเร็วปอบลุงเริงมาแล้วเว้ยปอบลุงเริงมาแล้ว ป้าเทียนกับน้องๆหยุดชะงักไปชั่วขณะก่อนที่จะมองเห็นเด็กกลุ่มนั้นแตกเห่อวิ่งแซงพวกเธอขึ้นไป แต่เธอกลับไม่ได้สนใจอะไรมากนักเพราะคิดว่าเด็กพวกนั้นคงจะแกล้งเล่นเหมือนเคยจึงปล่อยให้พวกเขาวิ่งนำหน้าไปก่อนส่วนป้าเทียนกับน้องๆก็ยังคงเดินต่อไปอย่างไม่รีบร้อนแต่เมื่อทั้ง3คนเดินไปได้อีกสักพัก ทุกคนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนกำลังเดินตามมาจากข้างหลัง เมื่อทุกคนหันกลับไปมองพวกป้าเทียนก็เห็นว่าเจ้าของเสียงฝีเท้าข้างหลังเป็นเสียงของคุณลุงคนหนึ่งที่ตัวดูสูงและซูบผอมกำลังเดินโซซัดโซเซตามหลังพวกเธอมา ภาพดังกล่าวทำให้ป้าเทียนหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ส่วนน้องทั้งสองคนก็ร้องกรีดออกมาด้วยความตกใจ แต่ก่อนที่ความกลัวจะครอบงำพวกเธอลุงคนนั้นก็ตะโกนขึ้นมาว่ากรีดทำไมวะข้าเป็นคนไม่ใช่ผีเว้ย เสียงของลุงคนนั้นทำให้ทั้งสามคนหยุดชะงักป้าเทียนจึงพยายามเพ่งมองให้ชัดมากขึ้นแล้วก็พบว่าแกเป็นแค่ชายชราผอมแห้งมีดวงตาลึกจนดูน่ากลัวซึ่งเธอก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคุณลุงคนนี้มาก่อนพอลุงแกเดินเข้ามาใกล้แกก็ถามกับพวกเธอว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร มาจากหมู่บ้านไหนอายุเท่าไหร่ และเมื่อพวกเธอเห็นว่าลุงเป็นแค่ชายชราคนหนึ่งที่ดูอิดโรยพวกเธอจึงตอบคำถามไปตามปกติ แล้วป้าเทียนก็ถามกลับไปว่าลุงชื่ออะไรล่ะคะแล้วกำลังจะไปที่ไหนแต่ลุงกลับไม่ได้บอกชื่อเสียงเรียงนามของตนเองและตอบแค่ว่าจะเข้าอำเภอไปหาหมอทั้งหมดจึงเดินมุ่งหน้าไปยังศาลารอรถกันต่อแต่ระหว่างนั้นคุณลุงกลับแวะเข้าข้างทางแล้วเดินหายไป ซึ่งป้าเทียนก็ยังไม่ได้สนใจอะไรในตัวของคุณลุงคนนั้นมากเท่าไหร่นะครับ ช่วงขากลับมาจากโรงเรียนรถก็มาส่งเด็กๆถึงศาลาตอนเกือบๆ 5 โมงเย็น เวลาตอนนั้นฝนเริ่มโปรยปลายลงมาแล้วทำให้ความมืดแทรกมาปกคลุมพื้นที่อย่างรวดเร็วทุกคนกางร่มเดินกลับเป็นกลุ่มใหญ่ป้าเทียนและน้องๆอยู่ท้ายสุดของขบวนและเมื่อทั้งหมดเดินมาถึงบริเวณทุ่งนาที่เจอคุณลุงคนนั้นในตอนเช้าป้าเทียนก็เหลือบมองออกไปยังท้องทุ่งพร้อมกับหวนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อตอนกลางวัน แล้วเธอก็ต้องขนลุกเมื่อได้เห็นคุณลุงคนเดิมยืนตากฝนอยู่นิ่งๆบริเวณคันนาห่างออกไป และคล้ายกับว่าลุงแกกำลังจ้องมองมายังกลุ่มเด็กๆทางป้าเทียนจึงรีบบอกให้น้องๆเร่งฝีเท้าเพื่อจะได้เดินไปเกาะกับกลุ่มข้างหน้าได้ทัน เช้าวันต่อมาซึ่งเป็นวันศุกร์อากาศวันนั้นค่อนข้างแจ่มใสกว่าทุกวัน เมื่อเดินมาถึงหมู่บ้านที่มีศาลารอรถก็ปรากฏว่ามีการจัดงานศพขึ้นที่นั่นซึ่งตอนแรกป้าเทียนก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับเพราะคิดแค่ว่าอาจจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนั้นเสีย แต่เมื่อเดินไปพบกับกลุ่มเด็กที่เคยแกล้งเธออยู่เสมอน้องสาวของป้าเทียนจึงถามกับเพื่อนขึ้นมาว่าใครตายแล้วหนึ่งในกลุ่มเด็กก็เลยเล่าให้ฟังว่าคนที่ตายเป็นเด็กผู้ชายมศ.3 คนหนึ่งที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันกับพวกเธอพออธิบายถึงรูปร่างลักษณะของคนที่ตายป้าเทียนก็จำได้ว่าเด็กคนนั้นเคยจับกลุ่มเดินกลับโรงเรียนด้วยกันทุกวันแถมเมื่อวานยังเห็นว่าเด็กคนนั้นเดินกลับมาด้วยอยู่เลย เมื่อน้องสาวป้าเทียนถามถึงรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไม่มีใครทราบสาเหตุการตายที่แน่ชัด รู้เพียงว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้ยินข่าวว่าเขาเสียชีวิตแล้วจนกระทั่งป้าเทียนเดินผ่านบ้านที่จัดงานศพ เธอก็บังเอิญได้ยินเสียงพวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเขาคุยกันและก็พอจับใจความได้ว่าเด็กคนนี้เมื่อคืนเขาลุกขึ้นมาฉี่ตอนดึกแล้วอยู่ๆก็หายไป มาพบอีกทีก็เห็นว่าเป็นศพนอนอยู่กลางทุ่งนามีคราบอ้วกเปื้อนตามตัวแล้วก็เหมือนว่าเด็กจะช็อกตายซึ่งป้าเทียนก็มองว่ามันเป็นการตายที่ผิดธรรมชาติพร้อมกับตั้งข้อสันนิษฐานขึ้นมาลอยๆว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับลุงที่พวกเธอพบเจอเมื่อวานหรือเปล่า ในเช้าวันเสาร์แม้จะไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ป้าเทียนก็ต้องตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อช่วยคุณแม่ทำอาหารและนอกจากจะเตรียมอาหารเช้าแล้วเธอยังต้องหาบน้ำมาใส่ตุ่มให้เต็มตอนวัวควายไปที่นาและดูแลไร่สวนซึ่งงานเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำกันมาตั้งแต่เด็กจนชิน พอทานข้าวเช้าเสร็จน้องชายก็อาสาเอาควายไปผูกให้เพราะเขาตั้งใจจะแวะไปยิงนกตกปลากับเพื่อนๆระหว่างนั้นป้าเทียนและน้องสาวก็เดินไปที่ท้ายหมู่บ้านเพื่อไปตักน้ำแต่ขณะที่กำลังช่วยกันตักน้ำอยู่นั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงตะโกนตามหลังมาแต่ไกล พอหันไปมองก็เห็นว่าเป็นคุณลุงคนเดิมที่เจอเมื่อวันก่อนเด็กทั้งสองกล่าวทักทายไปตามมารยาทแต่ด้วยความที่น้องสาวป้าเทียนเป็นคนปากไว จึงถามออกไปทันทีว่าลุงมาทำอะไรแถวนี้หรอซึ่งคำถามดังกล่าวมันก็ทำให้ลุงดูอึกอักเล็กน้อยก่อนที่จะตอบว่าแกกำลังจะเดินไปหาญาติที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง และหลังจากที่พูดคุยกันจบพวกเขาต่างก็แยกย้ายกันไปทางใครทางมัน อย่างไรก็ตามป้าเทียนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเพราะเธอเห็นว่าลุงดูซูบผอมมากกว่าเดิมทั้งที่ผ่านไปแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนั่นจึงทำให้ใบหน้าของลุงยิ่งดูน่ากลัวมากกว่าเดิมซึ่งน้องสาวป้าเทียนก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนแก่นะครับแต่ทว่าความสบายใจของป้าเทียนก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นเพราะตอนเย็นที่เธอไปต้อนวัวควายกลับมาจากนาเธอดันไปเห็นคุณลุงคนเดิมยืนอยู่กลางทุ่งนาอีกครั้งและแกก็เอาแต่ยืนจ้องมองมาทางป้าเทียนอยู่นิ่งๆป้าก็เลยตัดสินใจที่จะไม่กล่าวทักและเลือกที่จะรีบพาวัวควายกลับเข้าหมู่บ้านทันทีด้วยความรู้สึกไม่ปลอดภัย ตกดึกคืนนั้นทุกคนพากันเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำบ้านของป้าเทียนเป็นบ้านใต้ถุนสูงแบบไทยโบราณพ่อแม่ของเธอจะนอนอยู่ที่โถงบ้านส่วนเธอกับน้องสาวก็จะนอนอยู่ในห้อง และน้องชายที่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นก็ไม่ค่อยจะนอนอยู่ที่บ้านนะครับ บางคืนเขาก็ออกไปนอนอยู่ที่นาบางคืนเขาก็ขอไปนอนอยู่บ้านเพื่อนหรือไม่ก็ชวนเพื่อนรุ่นเดียวกันมานอนอยู่ที่ใต้ถุนบ้านอย่างเช่นคืนนั้นน้องชายก็ชวนเพื่อนมานอนอยู่ใต้ถุนบ้านเหมือนเคยโดยพวกเขาจะนอนอยู่บนแคร่ไม้พร้อมกับกางมุ้งครอบจุดนอน เวลาผ่านไปจนกระทั่งราวๆ5 ทุ่มคืนนั้นป้าเทียนก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าเธอมีอาการปวดท้องจากโรคกระเพาะเธอจึงคลานไปหยิบยามาทานพร้อมกับจิบน้ำแต่ระหว่างนั้นก็เกิดอาการคลื่นไส้ป้าเทียนจึงตัดสินใจค่อยๆย่องไปเปิดประตูบ้านเบาๆแล้วกะว่าจะลงไปอาเจียนอยู่ที่ห้องน้ำข้างล่าง โดยเธอพยายามทำให้ทุกอย่างเกิดเสียงน้อยที่สุดเพราะไม่อยากรบกวนคนในบ้านที่กำลังพากันหลับ แต่พอโผล่หน้าลงไปมองที่ใต้ถุนบ้านซึ่งมีน้องชายกับเพื่อนกางมุ้งนอนกันอยู่ป้าเทียนก็พบว่าในมุ้งของพวกเขามีร่างของใครบางคนกำลังเคลื่อนไหวและร่างดังกล่าวก็เป็นร่างของผู้ชายร่างสูงแถมยังดูซูบผอมจนหนังแทบติดกับกระดูก วินาทีนั้นป้าเทียนก็รีบยกมือขึ้นมาปิดปากตัวเองด้วยอาการตกใจนะครับก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะกระโจนขึ้นไปค่อมร่างของน้องชายแล้วแลบลิ้นยาวสีคล้ำออกมาจากปากพร้อมกับเลียลงไปตามเนื้อตัวของน้องนั่นจึงทำให้ป้าเทียนกรีดร้องออกมาสุดเสียงด้วยความหวาดกลัว ซึ่งภาพสุดท้ายที่ป้าเทียนเห็นก่อนที่จะยกมือขึ้นมาปิดตาเธอเห็นว่าร่างของชายปริศนามันหยุดชะงัก แล้วหันมาจ้องมองป้าเทียนจากข้างในมุ้งซึ่งจุดนั้นมันก็ทำให้ป้าเทียนเห็นชัดนะครับว่าชายคนนั้นคือคุณลุงผอมๆที่เธอเคยพบเจอ เสียงกรีดร้องของป้าเทียนทำให้คนในบ้านพากันแตกตื่นรวมไปถึงน้องชายกับเพื่อนที่นอนอยู่ใต้ถุนแต่เมื่อทุกคนมารวมตัวกันร่างของชายปริศนากลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยทางป้าเทียนยังคงเอาแต่นั่งตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวเธอพยายามบอกทุกคนในสิ่งที่เห็นแต่ด้วยความที่มันยังไม่มีหลักฐานนั่นจึงเป็นเรื่องยากที่จะทำให้คนอื่นเชื่อแต่เพื่อความสบายใจของทุกคนในบ้านแม่ของป้าเทียนจึงสั่งให้น้องทั้งสองคนขึ้นไปนอนอยู่บนบ้านซะ และคืนนั้นก็ผ่านพ้นไปพร้อมกับอาการหลับๆตื่นๆของป้าเทียนตลอดทั้งคืน ช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นในหมู่บ้านของป้าเทียนก็เกิดความโกลาหลขึ้นแต่เช้าเนื่องจากมีชาวบ้านพบว่าตาปอยชายหนุ่มขี้เมาประจำหมู่บ้านนอนตายอยู่ข้างถนนสภาพศพของแกเหมือนกับเด็กนักเรียนที่ตายก่อนหน้านี้คือมีคราบของอ้วกเปื้อนตามตัวก่อนที่จะช็อกตายและแม้ว่าชาวบ้านจะไม่ได้สงสัยอะไรมากนักเพราะคิดว่าแกคงจะเสียชีวิตเพราะฤทธิ์ของสุราแต่ป้าเทียนกลับไม่ได้คิดเห็นเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาป้าเทียนก็เริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้นนะครับเธอกำชับน้องๆเสมอว่าให้เดินรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่และถ้าเจอกลุ่มผู้ใหญ่หรือว่าเจอเด็กนักเรียนคนอื่นๆก็ให้เข้าไปอยู่ใกล้กับพวกเขาเอาไว้โดยป้าเทียนหวังว่าหากมีเหตุอะไรเกิดขึ้นคนจำนวนมากอาจจะช่วยเหลือกันได้แต่ในช่วงนั้นป้าเทียนก็ไม่ได้พบเจอลุงแปลกหน้าอีกเลยไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือว่าไกลจนผ่านไปกว่า3 อาทิตย์ป้าจึงคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดคงจะจบลงแค่เพียงเท่านี้กระทั่งมีอยู่วันหนึ่งที่รถรับส่งนักเรียนเกิดเสียในตอนขากลับนั่นจึงทำให้รถมารับเด็กๆช้ากว่าปกติเกือบ1 ชั่วโมง ในวันนั้นเมื่อรถกลับมาส่งถึงศาลาหัวใจของป้าเทียนก็หล่นวูบไปอยู่ตาตุ่มเมื่อเหลือไปเห็นว่าคุณลุงแปลกหน้าคนเดิมกำลังนั่งอยู่ที่ศาลารอรถ ยิ่งไปกว่านั้นคือลุงแกกำลังจ้องมองมาทางป้าเทียนด้วยสายตาแปลกๆราวกับจะจ้องกินเลือดกินเนื้อกันให้ได้เลยทีเดียวและซ้ำร้ายกว่านั้นคือในวันที่เกิดเรื่องดันมีเด็กนักเรียนไปโรงเรียนกันน้อยมากๆทำให้ขากลับมีเพียงเด็กนักเรียนกลุ่มเล็กๆที่ไม่มีวัยรุ่นป้าเทียนที่ดูเหมือนจะเป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มจึงพยายามเร่งให้ทุกคนเดินกลับบ้านกันไวๆพร้อมทั้งคอยมองด้านหลังเอาไว้ตลอดเวลาด้วยความหวาดระแวง เมื่อเดินกันมาจนใกล้จะถึงหมู่บ้านป้าเทียนเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เดินมาด้วยกันก็เกิดปวดทุกข์หนักขึ้นมาเขาจึงตัดสินใจวิ่งเข้าไปในป่าข้างทางเพื่อปลดทุกข์ป้าเทียนที่รู้สึกไม่สบายใจจึงได้แต่ยืนเฝ้าอยู่ไม่ห่างแม้ว่าจะเป็นแค่เพียงทางเข้าของหมู่บ้านก็ตามแล้วเธอก็พยายามเร่งให้เด็กรีบทำธุระจะได้เดินกันต่อ ป้าเทียนจำไม่ได้ว่าเวลาตอนนั้นประมาณกี่โมงรู้แค่ว่ามันยังอยู่ในช่วงฤดูฝนแถมยังมีเมฆครึ้มที่ส่งผลให้มืดเร็วกว่าปกติ แล้วไม่นานเสียงที่ทำให้ป้าเทียนระแวงก็ดังขึ้นมันเป็นเสียงของบางอย่างที่เคลื่อนตัวออกมาจากป่าข้างทางซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับป่าฝั่งที่เด็กคนนั้นเข้าไปปลดทุกข์ เสียงดังกล่าวใกล้เข้ามาเรื่อยๆป้าเทียนจึงรีบกวาดสายตาเพื่อมองหาต้นเสียงก่อนที่จะพบเข้ากับร่างของลุงที่ถูกลือว่าเป็นปอบกำลังคลานสี่ขาออกมาจากป่าราวกับสัตว์ ฟ้าในตอนนั้นอยู่ในช่วงโพล้เพล้จนเกือบจะมืดสนิท ไม่มีใครเหลืออยู่ระหว่างทางนอกจากป้าเทียนกับน้องๆและเด็กผู้ชายคนที่ยังนั่งอยู่ตรงพุ่มไม้ แต่วินาทีนั้นป้าเทียนก็ไม่คิดอะไรอีกแล้วนะครับเธอรีบกระโจนเข้าไปคว้าตัวเด็กผู้ชายกระชากกางเกงขึ้นโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วลากเขาวิ่งพร้อมกับบอกเด็กๆที่เหลือให้วิ่งกลับหมู่บ้านในทันทีแถมตลอดทั้งทางที่วิ่งกลับกันมายังมีเสียงฝีเท้าของสัตว์สี่ขาไล่ตามมาไม่ห่างโชคยังดีที่วันนั้นผู้ปกครองบางส่วนรวมไปถึงแม่ของป้าเทียนก็ออกมายืนรอกันอยู่ที่หน้าหมู่บ้านเพราะเอะใจว่าทำไมเด็กๆถึงกลับกันมาช้าและพอทั้งหมดวิ่งกันมาจนห่างจากทางเข้าหมู่บ้านไม่ถึง200เมตรเสียงฝีเท้าปริศนาที่ตามหลังมาก็เงียบหายไป หลังจากที่เด็กทุกคนเดินทางมาถึงหมู่บ้านได้อย่างปลอดภัยป้าเทียนก็รีบเข้าไปเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้คุณพ่อกับคุณแม่ฟังและคราวนี้คุณพ่อก็ไม่ได้เพิกเฉยนะครับ โดยพ่อเริ่มจากการไปสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านในละแวกนั้นในช่วงที่พ่อออกไปหาปลาอยู่ที่หมู่บ้านข้างๆซึ่งตั้งอยู่ระหว่างทางที่พวกป้าเทียนใช้เดินไปโรงเรียนแล้วพ่อก็ได้ยินว่าชาวบ้านแถบนั้นลือกันถึงเรื่องปอบว่าช่วงนี้มันออกอาละวาดหนักคุณพ่อจึงลองเข้าไปสอบถามถึงรายละเอียด จากข้อมูลที่คุณพ่อได้ทราบมาเขาว่ากันว่าในละแวกนี้มีหมู่บ้านหนึ่งที่มีชายชราชื่อว่าตาเริงซึ่งทุกคนต่างก็ลือกันว่าแกเป็นปอบตาเริงเพิ่งกลับมาอาศัยอยู่ที่ที่นาของแกได้ไม่กี่เดือนหลังจากที่หายไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด แกกลับมาสร้างกระท่อมเพิงไม้เล็กๆอยู่ที่กลางนาและแม้ว่าชาวบ้านจะลือกันว่าแกเป็นปอบแต่แกก็ไม่เคยทำร้ายใครและที่ผ่านมาตาแกก็แค่ขโมยเป็ดไก่ไปกินเป็นครั้งคราวไม่ได้สร้างความเดือดร้อนร้ายแรงอะไรนักแต่ช่วงหลังๆมานี้กลับมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นทั้งเด็กและคนแก่ในหมู่บ้านใกล้เคียงล้มตายแบบผิดธรรมชาติผู้เสียชีวิตแต่ละรายมักมีอาการอาเจียนก่อนที่จะช็อกจนหัวใจวายตายเหมือนกัน ในตอนนั้นคุณพ่อของป้าเทียนเองแม้จะไม่ได้เห็นกับตาว่าตาเริงแกเป็นปอบจริงๆหรือเปล่าแต่สิ่งที่ลูกสาวคนโตเล่าให้ฟังมันก็ทำให้คุณพ่ออดไม่ไหวที่จะป้องกันไว้ก่อนโดยการให้ลูกๆทุกคนพกสายสิญจน์และเครื่องรางติดตัวแถมยังสั่งให้ทุกคนขึ้นมานอนรวมกันอยู่ที่บนโถงบ้านและปิดประตูหน้าต่างให้แน่นหนาทุกคืน วันเวลาผ่านไป2 คืนพร้อมกับบรรยากาศที่ดูตึงเครียดทุกคนในบ้านต่างได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเสียงเคาะประตูยามดึก พอตอนเช้าทุกคนก็เห็นว่ามีรอยเท้าของคน คู่กับรอยมือประทับเอาไว้อยู่บนพื้นดินใต้ถุนบ้านนั่นจึงทำให้พ่อกับแม่เริ่มเป็นห่วงเรื่องการเดินทางไปโรงเรียนของลูกๆแต่ละคนพวกเขาจึงผลัดกันเดินไปรับไปส่งลูกในแต่ละวันและไม่ปล่อยให้เด็กๆเดินกลับบ้านกันเองอีกต่อไป หลังจากนั้นผ่านไปเกือบ2 อาทิตย์ในช่วงบ่ายวันหนึ่งคุณพ่อก็เดินขึ้นบ้านมาด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน ก่อนที่พ่อจะเอ่ยบอกว่าปอบตาเริงมันตายแล้วนะ ซึ่งสาเหตุการตายของตาเริงก็น่าสลดใจยิ่งนัก เนื่องจากตาเริงถูกยิงในรั้วของบ้านผู้ใหญ่บ้านพอมีคนในบ้านเห็นว่าตาเริงบุกรุกเข้ามาในบ้านของผู้ใหญ่และพยายามทำร้ายลูกชายของเขาลูกชายคนโตของผู้ใหญ่บ้านที่ออกมาเห็นพอดีจึงรีบคว้าปืนแล้วยิงใส่ร่างของตาเริงเพราะคิดว่าเป็นหัวขโมย เรื่องราวของปอบตาเริงจบลงทันทีในวันนั้น และหลังจากนั้นภายในหมู่บ้านละแวกเดียวกัน ก็ยังมีชาวบ้านพากันล้มตายด้วยอาการแปลกๆ จนกระทั่งวันหนึ่งสาธารณสุขจังหวัด ก็เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาด ก่อนที่ทุกคนจะได้ทราบว่าสาเหตุการตายของชาวบ้าน ที่พวกเขาคิดว่ามันเกิดขึ้นมาจากฝีมือของผีปอบ มันมาจากโรคอหิวาตกโรคที่กำลังระบาดอยู่ โดยช่วงนั้นก็มีเจ้าหน้าที่จากทางการ เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคดังกล่าวอยู่เรื่อยๆ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีปริศนาที่คาใจป้าเทียนมาโดยตลอด ว่าท้ายที่สุดแล้วตาเริงแกเป็นปอบจริงๆหรือไม่ หรือตาเริงแกเป็นแค่คนที่จิตไม่ปกติแค่เพียงเท่านั้น แล้วทำไมตาเริงถึงบุกเข้ามาในบ้านเพื่อมาเลียน้องชายของเธอด้วย ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณหนูส่งเข้ามาจบ หากเรามองในแง่ของความเป็นจริง ตาเริงอาจเป็นแค่ผู้ป่วยทางจิต ที่มีพฤติกรรมแปลกๆจนทำให้ชาวบ้านตีตราว่าเป็นปอบก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าหากเรามองในแง่ของความเชื่อแล้วก็ พฤติกรรมแปลกๆของแกอย่างที่ป้าเทียนพบเจอ มันก็ชวนให้คิดจริงๆนะครับ ซึ่งบางช่วงที่ชาวบ้านพากันล้มตายในตอนแรก มันอาจจะประจวบเหมาะกับตอนที่ปอบตาเริงออกอาละวาด แล้วก็มีโรคระบาดเกิดขึ้นพอดีในพื้นที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นแค่สมมติฐานเท่านั้นนะครับ เพราะคนที่ตายไปแล้วไม่สามารถลุกขึ้นมาโต้แย้งหรือให้ข้อเท็จจริงใดๆ แล้วไม่ทราบว่าท่านอื่นๆล่ะครับ มีตำนานหลอนๆเกี่ยวกับปอบ ในแถบพื้นที่ที่ท่านอาศัยอยู่บ้างไหมครับ คือถ้าหากว่ามีแล้วก็ลองแบ่งปันตำนานหลอนๆของท่าน เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปให้เพื่อนๆได้อ่านกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ